สวัสดีกลับมาอีกครั้งกับช่อง Thailand Auto Review ช่องที่คุณไว้ใจได้ในการพาไปสำรวจเครื่องจักรที่น่าทึ่งที่สุดทั้งบนบก ในน้ำและบนท้องฟ้าและวันนี้เราจะพาคุณขึ้นไปบนฟ้า เพื่อพบกับหนึ่งในอากาศยานที่ลึกลับและทรงพลังที่สุดที่เคยถูกสร้างมา Northrop Grumman B สอง Spirit Stealth Bomber หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B สอง Spirit ที่มาในสีเทาเข้มด้าน Matte Dark Gray นี่ไม่ใช่เพียงเครื่องบินแต่มันคือสัญลักษณ์ของดีไซน์แห่งอนาคต สมรรถนะที่ไม่มีใครเทียบและเทคโนโลยีล่องหนที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์การบินทางทหาร เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเมื่อมองครั้งแรก B สอง Spirit ไม่เหมือนเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบดั้งเดิมเลย รูปทรงปีกบิน Flying Wing ที่เรียบลื่นและอนาคตสุดๆทำให้ดูแตกต่างในทันทีเส้นโค้งที่นุ่มนวลและช่วงปีกที่กว้างกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฟุตให้ภาพเงาที่แทบจะเหมือนมาจากนอกโลก สีเทาเข้มด้านที่เคลือบผิวไม่ได้ทำมาเพื่อความสวยเท่านั้น แต่มีหน้าที่สำคัญคือกลมกลืนกับท้องฟ้ายามค่ำคืน และช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ตัวสีถูกผสมด้วยวัสดุที่ดูดซับสัญญาณเรดาร์ทำให้แทบจะไม่สะท้อนกลับไปทุกตารางนิ้วถูกออกแบบเพื่อเป้าหมายเดียว ล่องหน เงียบและโจมตีโดยที่ศัตรูไม่รู้ตัว ต่อไปคือสมรรถนะการบิน B สอง Spirit ใช้พลังงานจากเครื่องยนต์เจ็ตเทอร์โบแฟน General Electric เอฟ หนึ่งร้อยสิบแปด จำนวน สี่ เครื่องซึ่งถูกซ่อนอยู่ในปีกเพื่อซ่อนร่องรอยความร้อนและเสียง นี่คืออีกหนึ่งกลยุทธ์ล่องหนเครื่องยนต์เหล่านี้สามารถพาเครื่องบินบินด้วยความเร็วสูงระดับใกล้เสียง และขึ้นไปได้สูงกว่า ห้าหมื่น ฟุตบินเหนือสภาพอากาศและการป้องกันส่วนใหญ่ได้ จุดเด่นที่สุดคือระยะทางบิน B สอง บินได้มากกว่า หกพัน ไมล์โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และถ้าเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ มันสามารถบินวนรอบโลกได้เลยหมายความว่ามันสามารถออกบินจากสหรัฐอเมริกา โจมตีเป้าหมายอีกฟากโลกแล้วกลับบ้านได้โดยไม่ต้องลงจอด พูดถึงความปลอดภัยกันบ้าง B สอง ไม่ได้มีแค่พลังโจมตีแต่เน้นเอาตัวรอดระบบล่องหนคือตัวป้องกันที่สำคัญที่สุด ทำให้แทบจะมองไม่เห็นทั้งในเรดาร์ อินฟราเรดเสียงและแม้แต่การมองด้วยตาเปล่าต่างจากเครื่องบินรบทั่วไปที่มักใช้เกราะหนาหรืออาวุธป้องกันตัว B สอง เลือกที่จะไม่ถูกพบเห็น เลยระบบอิเล็กทรอนิกส์บนเครื่องบินจะคอยตรวจจับสภาพแวดล้อมตลอดเวลา เพื่อให้ข้อมูลภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ ระบบควบคุมการบินเป็นคอมพิวเตอร์ช่วยเต็มรูปแบบ ทำให้นักบินควบคุมปีกขนาดมหึมาได้แม่นยำ และยังมีระบบสำรองมากมาย หากระบบหนึ่งล้มระบบอื่นก็เข้ามาทำงานแทนทันที เพื่อให้ลูกเรือและเครื่องบินกลับได้อย่างปลอดภัย จุดขายที่ไม่เหมือนใครของ B สอง Spirit คืออะไร อย่างแรกคือความสามารถล่องหนในตำนานแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีก็ยังไม่มีเครื่องบินทิ้งระเบิดไหนที่ล่องหนได้ขนาดนี้ อย่างที่สองคือความอเนกประสงค์มันสามารถบรรทุกได้ทั้งอาวุธธรรมดาและนิวเคลียร์ รวมสูงสุดถึง สี่หมื่น ปอนด์ซึ่งเพียงพอที่จะโจมตีเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนาด้วยความแม่นยำสูง อย่างที่ สาม คืออิทธิพลทางจิตวิทยาแค่ข่าวว่ามี บี สอง ปรากฏตัวในพื้นที่ไหนก็ทำให้ประเทศนั้นๆรับรู้ถึงพลังและการยับยั้งทันที และสุดท้ายคือดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ รูปทรงปีกบินไม่ใช่แค่ความอัจฉริยะด้านวิศวกรรม แต่มันกลายเป็นเงาที่คนทั้งโลกจำได้ บี สอง ไม่ใช่แค่อาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นทางเทคโนโลยี เรื่องที่ทุกคนอยากรู้คือราคา B สอง Spirit คือหนึ่งในเครื่องบินที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ตอนพัฒนาค่าใช้จ่ายต่อเครื่องอยู่เกือบ สองพัน ล้านดอลลาร์รวมค่าออกแบบวิจัยและการสร้างทุกวันนี้ยังคงมีค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาที่สูงมาก ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกพิเศษและทีมงานเฉพาะ เพื่อทำให้มันพร้อมใช้งานเสมอมีการสร้างเพียง ยี่สิบเอ็ด ลำและเหลือใช้งานจริงน้อยกว่านั้น ทำให้ บี สอง ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือทรัพย์สินเชิงกลยุทธ์ที่ประเมินค่าไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเฟอร์รารี่ โรลส์รอยซ์และบูกติรวมกันแต่มีภารกิจยิ่งใหญ่กว่าความหรูหรา นั่นคือการปกป้องความมั่นคงแห่งชาติ สุดท้ายสรุปกันเลย Northrop Grumman B สอง Spirit Stealth Bomber ในโทนสีเทาเข้มด้านไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่เป็นการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์การบินและความเป็นจริงทางทหาร ดีไซน์ปีกบินเทคโนโลยีล่องหนที่เหนือชั้นและระยะทางบินที่ไกลเกินใครทำให้มันกลายเป็นตำนานแห่งท้องฟ้า มันพิสูจน์แล้วว่าพลังที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องเสียงดังเสมอไป บางครั้งพลังที่แท้จริงก็เงียบสงบ ล่องหน และโจมตีได้อย่างหยุดไม่อยู่ แล้วคุณล่ะคิดว่า B สอง Spirit คือเครื่องบินที่น่าทึ่งที่สุดที่เคยมีมาหรือเปล่า คอมเมนต์บอกความเห็นไว้ด้านล่างได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Thailand Auto Review เพื่อรับชมการรีวิวเครื่องจักรในตำนานจากทั่วโลก พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วอย่าลืมเก็บแรงบันดาลใจจากพลังของนวัตกรรมและเทคโนโลยีไว้เสมอครับ